หอนาฬิกา
กล้องกับเฮียเธอไปให้มันพ่นน้ำลายใส่หน่อย
มีหอนาฬิกาที่เป็นเมไหม
ก้อนชิด ชิดเข้าไปหน่อย
แล้วก็มีสะพาน จุดขายนี่มีนาฬิกาก็มีสะพาน เห็นสะพานป่ะสะพานอยู่ข้างหลังนี่จะไปเดินข้ามสะพาน ของจริงอยู่ในเวนิสถ้าคนเคยไปจะเนี่ยได้จำลองทั้งแถบมาเหมือนจริง โอเคครับ ตอนนี้เอาคนที่สองลูกทัวร์เราหน่อยลูกทัวร์เรามีใครบ้างแนะนำตัวหน่อยเลย คนแรก
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ใหญ่คุณชลธิชา ถ่ายรูปหน่อย
อ่า
แนะนำต่อไปลายต่อไป
ถ่ายรูปก่อน
ต่อไป
คนที่สองนี่คนที่กำลังถ่ายอยู่นี่
กำลังถ่ายอยู่
นวรัตน์พุทธนันท์
นี่
ใครบอกดาวรัตน์ก็ดู
แม่ดูที่เราวันรัฐเธอแย่งตำแหน่งกันได้ยังไงวะพลิกตำแหน่งอ่ะ
นี่โอ้โห
เปลี่ยนมา
สาวสุดในกลุ่ม
อ่ะ จุกรู
จุกรู
จุกรูจุกรู
นี่แล้วคนนี้อีขาว
อีขาวไป
นี่
หน่อยไปยืน ใกล้ใกล้ใกล้
bye bye หน่อยวันนี้สนุกไหมครับ ไปที่ไหนมาบ้างเนี่ยโอ้โห จำไม่ได้เลยเดินตั้งแต่เช้า
ปรากฏว่าพูดไปไม่มีเสียง
ไปนี่ไอ้นั่นไงตรงโบสถ์ในโบสถ์เซนต์ปีเตอร์เซนต์ปอลใช่ไหม
ไปโบสถ์
ไปเดินมาเรียบร้อย
วัดอาม่า
วัดอาม่านี่คนนี้นำทัวร์เที่ยวนี้หัวหน้าไกด์
ไม่อย่าหลบดิ หัวหน้าไกด์
ทัวร์ ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายเก็บไว้เป็นช็อตเลย เผื่อช็อตไหนที่แบล็กเมย์ได้เราก็จะได้
เล่นเลยได้อย่าเผลอแล้วกัน
อย่าเผลอไปบีดกันดูดิ
สองคู่มาวีหน่อยดิหอมแก้มหน่อยดิ
อันนี้เอาจอใหญ่ดีกว่า
จอใหญ่หน่อย
จอใหญ่
ลองเดินไปดู
ที่รักที่รัก ที่รักจ๋า
บอกให้ไปเอารถเข็นมาแล้วเนี่ยเดินไม่ไหวปวดขา
นี่หัวหน้าไก่ก็แมวก็
หัวหน้าไก่หัวหน้าไก่
เลย
อะไรพุงยื่นเหรอ
เธอกับฉันจะลงทุนไม่ขายให้เลยลำไปเผา ตอนก็ได้หลานมาเก๊าแน่
จูจุ๊บ อ๋อจูจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เท่าไหร่ถูกกว่าข้างนอกอีกนะคุณร้อยเอ้ยถูกกว่าข้างในอ่ะ
ก็นั่งดิเธอก็ไปนั่งดิ
ไม่เอา
วันนี้ปิดเหรอ
วันนี้
วันจันทร์
เขาหยุดวันจันทร์ก็ทุกวันเปิดหยุดวันจันทร์
ผู้บริหารปอด บริหาร
ข้างหลังนี่สวย
ไม่เอาตรงนี้สวย ได้ยังมาไหน
อ้าวลูกทัวร์
นับดินับช่าง
อันดับ 1 2 3ยิ้มหน่อยโอ้ย เอาหน่อยเข้ามาด้วย
มาเร็ว มาเร็วเหมือนเกี้ย
เข้ามาเอาส่องไปทางนู้นถ่ายสามีบ้างอ่ะถ่ายสามีบ้าง
อ้าวพี่นก พี่นก
ตอนนี้มาบริเวณด้านหน้าของโรงแรมจะเห็นว่ามันทำคล้ายๆกับยกเวนิสจากอิตาลีมาไว้นี่เขาเรียกถ้าเป็นของจริงเขาเรียกว่าราชวังดอช เป็นท่าเทียบเรือเวลาลงจากเรือมันจะเห็นตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย สมัยก่อนเวนิสเป็นเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรืองมาก ธิดาไปไหมเคยไปแล้วไม่ใช่เหรอเคยไปยัง
ไม่เคย
โอ้ดังนั้นต้องไปดูของจริงของจริงจะสวยกว่านี้
ทานจะหมดแล้ว
ฮะ
ทานจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรมีก้อนหนึ่งเตรียมมาเยอะ
หน้ามาหน่อยไกด์
ดีตรงนี้คุณเดียว
สวยมากสวยมากประทับใจ
ไม่ต้องมาใกล้เธอถอยไปหน่อยเธอ
ตำรวจให้ถ่ายจะถ่ายรูป
ชี้คนละทางอะชี้
ไป
งงไปหมดแล้วเนี่ย
ไป
พูดไปอะไรพูดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่พ่อจ้อนกำลัง
ถ่ายสามีบ้างถ่ายสามีให้สามีอธิบายหน่อยดินี่จะเป็นเสาถ้าเจ้าของจริงที่เวนิสจะเป็นเสาสิงห์เวลาคุณจอดเรือที่จะเจอเสาก่อนเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณมาถึงเมืองเวนิสแล้ว จะมีไอ้เสาต้นเนี้ย
หันหน้าหน่อยพี่นก
โอเคชนิดาพูดมั่งพรุ่งนี้เหลืออีกวัน
พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านแล้ว นั่งเรือเฟอร์รี่ 2:30 ถึงฮ่องกง
อืม
แล้วก็รถโรงแรมจะมารับ 5 โมงเย็น
ไกล
แล้วก็เครื่องจะขึ้น สองทุ่มสี่สิบ
โอ้โห
ถึงบ้านประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง
เหรอ
แล้วก็วันอังคารนัดวันพุธนัดหมอนวดที่เฮลแลนด์ไว้
เตรียมนวดเลย
ใครจะไปจอยได้นะคะ
ล่วงหน้าไปถึงวันพุธอ่ะ
วันพุธไงไปเปล่า
พรุ่งนี้วันอังคาร
ใช่ไงหน่อย
ครับ
ยิ้มกระดก มองก็
หนึ่งสอง
อยากดู
ไหนเดี๋ยวร้องอู้อู้ใหม่ดิ
ไม่
ให้มันธรรมชาติ
ก็เธอเล่นสองอันเขาเลยไม่รู้ว่ากล้องไหนอ่ะเขางงเขาจะให้เขา
เขา งงไงเขาก็เลยแบบ
อีก็ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย
มอง กล้องไหนอ่ะเจ๊มา
ต้องมองกล้องนี้
หรือว่า
เจ้มาถ่าย
เอาทุกรูปเขารับเคารพธงชาติทำไมเอา
พร้อมกันมาคุณ
ธรรมชาติ
มองกล้องผม
เออ
มา
ไปเนี่ยมาไป
มันเข้าไปที สามใบเถา
ใครถาม
เล็กกลางใหญ่
ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง หน่อยไหม
หัวเราะมาม้าเธอไงว่าจะมองอันไหนดีฉันหันไปเอ๊ะฉันจะมองอันไหนดีเหมือนกันเมื่อกี้
ตรงนี้สวยนะ
งง
หนึ่งสอง ดีครับ
พี่น้องมา
อ่ะ
ดีครับครับ
อาม่า
หนึ่งสอง
ไปต้นไป
สองสามีภรรยาไปถ่ายมาไป
อ่ะ มันไม่หมดข้างบนเลยนะหมดไหม ได้แค่ภาพนี่นะ อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้
โอ้ นี่ก็เรียกสะพานที่อัลโต้มาทางนี้เนี่ย เป็นสะพานป่ะ
อันนี้ข้างในสวยเลย
นี่มองไม่เห็นนะต้องดูข้าง
เธอมาชี้อะไรว่าทางหนีไฟ
เห็นสะพานไหม เห็นสะพานโค้งๆที่อยู่หน้าโรงแรม
แล้วพอถ่ายสะพานมันก็จะด่าอีกนะว่าไม่ถ่ายมัน
ถ่ายผมสิถ่ายผม
เห็นไหม
นี่แล้วนี่ก็หอนาฬิกามานี่ล็อบบี้
แล้วมันจะเห็นสะพานไหมเนี่ยถ้าถ่ายเธอ
ก็ไม่เห็นไงก็ต้องเห็นมันอย่างเดียว
เออเขาบอกฉันว่า ถ่ายให้เห็นหน้าเขาเป็นเมนแล้วฉันถามว่าแล้วเธอไม่เอารูปข้างหลังเขาบอกไม่เป็นไรเอานะเขาบอกแค่งั้นเธอก็
เออ ไม่เอา
นี่หน้าล็อบบี้ด้านข้าง
ยืนถ่าย
ไม่เอาวิว
ทำไมเธอไม่สะพานให้ฉันเนี่ยเธอเอาเนี่ยหน้าฉันจะ เธอถ่ายให้ไอ้ตัวคนนั้นหน่อยเนี่ยนก
ฮะ
ตัวโน้นอ่ะ นก สัญลักษณ์ นั่นอ่ะ เห็นหรือเปล่า ปิ้งก็มีเตา ขาย กินไม่หมดเหรอ
สวยมากมานั่งกินข้าวอยู่ที่นี่วันนี้มาสุดท้ายแล้ว
เออเขาจะประมาณ
เดี๋ยวกลับแล้วเนี่ยกลับกี่โมงนะบ่ายโมง
ยกมือหน่อยเด้
แล้วเจอกันที่กรุงเทพ
ฟุตคอร์ทมีกี่สิบล้านลองบอกสิ
30 กว่าร้านโอ้โหอาหารอร่อยมาก
เออเออ
สุดยอด
เออโอเค
ดูแลโฆษณาบอกว่า
ตอนนี้เราเดินทางกลับจากมาเก๊ามาแล้วนะครับด้วยการนั่งเรือเฟอร์รี่วันนี้เร็วมากประมาณชั่วโมงนึงก็ถึงตอนนี้เราอยู่ที่ฮ่องกง อยู่ตรงถนนอะไรนะ
แคนตันโรด
ไม่ใช่นาธานเหรอ
แคนตันครับแล้ว
แคนตันแล้วก็ตรงนี้เป็นห้างใหญ่เรียกฮาร์เบอร์
เป็น คือฮาร์เบอร์ซิตี้
มันจะต่อกับโอเชียนเทอร์มินอล
ครับ
สองเกาะไอ้สองห้าง
ครับ
แล้วโรงแรมที่เราพักก็อยู่ข้างหลังโรงแรมมาโคโปโล
มาโคโปโลปรินซ์แล้วเดี๋ยวเราก็
ตรงนี้คึกคักมาก
จะข้ามไปที่นาธานโรด
อยู่ตรงไหนฮะข้ามไปทางนู้น
ด้านหน้าใช่ครับใช่
เหรอ อีกไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับ
เดี๋ยวเราจะกลับตอนประมาณ5 โมงมีเวลาเดินประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่แล้ว
คิดว่าน่าจะซื้อของอะไรได้สักนิดหน่อย
ตอนนี้ไปดูม้ากำลังจะซื้อแว่นแล้ว
ซื้อแว่นจะเอาให้ได้ครับผมไปดูที่มาเก๊ามา
เพราะว่าดูที่มาเก๊ารอบแล้วมันยังไม่ถูกใจ
เดี๋ยวดูที่จะได้ไหม
มาที่ฮ่องกง
พนันกันว่าไม่ได้
ไปเข้าไปในร้านกัน
โอเค มาแล้วครับ ได้ไหมแว่น
ไม่สวย
ไม่สวย ตอนนี้อยู่ไหนละ
อยู่เข้ารุ่น
เกาลูน ตรงนี้แถวไหน
โอ้ยนี่ก็รถของอ้วนเนี่ยนะ
เหรอ รถก็อ้วนต้องให้หน่อยมันดู
เยอะครับเนี่ย
ใจหน้า
เยอะไชน่าโคเรีย
ไปครับไป
อ้าวไป
อาคาร
小文果然
ยิงทันอยู่
ยังเกือบถึงแล้วนาทานแน่
จะถึงนาทานแต่ไม่ถึงคิดว่าคงไม่ทันแล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ทาน
3:40
แล้วเรามีเวลาเหลือแค่ไหนเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
50นาที 50 นาที
เหรอ แล้วตอนนี้ซื้ออะไรยังซื้อเสื้อมาครบได้ของที่ครบอย่างที่อยากได้ยัง
ไม่มีตังค์ไม่มีฟัน
ไม่มีตังค์โอ้โหเมื่อกี้เอากองกลางมาแบ่งแล้วไม่เหรอคนละ500 เหรียญเนี่ย
เนี่ยซื้ออยู่เลยไม่ได้ เนี่ยหมดอยู่ร้านนี้ก็หมดเวลาแล้ว
นี่เรามาย่านที่พลุกพล่านครับของที่สุดของฮ่องกงนั่นคือย่านนาธาน
ซอยหน้าครับซอยหน้า
ซอยหน้าเขายังไม่ถึงเดี๋ยวนี้ป้ายขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะจะเห็นคนฮ่องกงเดินไปเดินมาสับสนวุ่นวายตอนนี้ผมได้ของมาแล้วครับที่อยากได้
หนังสือโป๊
เฉินกวนซี่ อยากรู้ความลับของสาวทั้งหกของเฉินก้วนซี่เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกัน นี่สาวสาวยังซื้อของอยู่ครับได้อะไรไหม ไม่ได้เหรอ
ไปครับไปครับ
เหรอ ถึงแล้วครับ นาธานโรดโอ้โหเดินมาไกลมากกว่าจะถึง ตอนนี้มาถึงแล้วครับนาธานโรดเป็นถนนที่เหมาะสำหรับการช้อปปิ้งที่คนไทยทุกคนต้องแวะมาในฝั่งเกาลูนเห็นว่าสองฝั่งข้างทางมีแต่คนเดินไปเดินมาเต็มไปหมด มีร้านให้ช็อปมากมายโดยเฉพาะร้านที่น้องสาวผมชอบมากเนี่ย จิโอดาโน่ถ้าไม่ลดนะไม่มาร้านไหนลดเกิน 10% ขึ้นไปนะมันรีบมาทันที
เห็นป้าย 50% ไว้
เจอ 50% นี่มันโอ้โหทันทีพี่น้องมันลืมหมดเลยสามงสามี ทิ้งๆว่างๆเราอยู่สองคนที่ประจำ ผมได้เสื้อผ้ามา
ああ、はいはいはい。ああ、そうね、カッパ、キュータとかそうだけど、そういうのやったことあるから、まあでも、私あんまりこだわりとかなく、スポーツ系だからどうかっていうあれはなかったですね。うん。そうですね。その活動とか、そういうものは厳しいですね。はい。
เป็นเวลา 6:30 เรามาถึงฮ่องกงไปเดินนาธาน ซื้อแวะ G2 2000 มอสซินี่ชลิดาได้ของตามที่ต้องการ ขจรศักดิ์ได้ของตามที่ต้องการพี่สูได้ของทุกคนได้ของอย่างที่ตัวเองต้องการหมดเรียบร้อยตอนนี้เดินทางมาที่สนามบินแล้ว กำลังจะเข้าเช็คอินเป็นอันว่าจบทริป
ยัง
สนุกสนานมาก ทั้งคนเที่ยวคนนำเที่ยวขลุกขลักแต่สนุกสนาน ดีมากเวเนเชียนตอนนี้ก็จบเรียบร้อยสนามบินนี่สนามบินเชฟแลบก๊อก
เดี๋ยวนะมันเดี๋ยวก่อนเอาใหม่มือไม่นิ่งโอเค
อะไรต้องเริ่มใหม่อีกเหรอ
ไม่ต้องเริ่มไม่ต้อง เอาตรงที่ว่าสนามบินอะไร
สนามบินนี่เรียกว่าสนามบินเชฟแลบก๊อกมีข้าวของเยอะแยะเดี๋ยวจะเข้าไปช้อปปิ้งต่อ
เอา ไกด์ใครมั่ง
ตอนนี้มีขจรศักดิ์เป็นหัวหน้าไกด์
แนะนำไกด์หน่อย หัวหน้าไกด์
พาทัวร์สนุกสนานมากขอบคุณโอ้โหถ้าไม่ได้ขจรศักดิ์นี่หลงกันวุ่นวาย
พาไปเล่นคาสิโน
แถมพาไปเล้าใจตอนดึก
ลง
โอ้โหเกือบขี้แตกเลยเล้าใจมาก
ไปอะไรนะ อะไรนะต้าเสี่ยวเลย
ซิกโบ
ต้าเสี่ยวซิกโบสนุกสนานมากอ่ะแล้วต้องขอบคุณเดี๋ยวขอบคุณชนิดาหน่อยโอ้
ซิโฟ
เจเล้ง
โหเจเล้ง เป็นหัวหน้าทริปคราวนี้
เจเล้ง
มาเฟีย
โอ้โหถ้าไม่ได้เจเล้งนี่
คุมคิว คอยคุมคิวรถคิวเรือ
เดือดร้อนกันเป็นแถวเพราะฉะนั้นนี่นายกล่าวปิด closing หน่อยดิ
เหนื่อยจี้อายเอ่ย
ดีแล้วเดี๋ยวไว้ทริปหน้าไปใหม่
ถ่ายเดี๋ยวจะมีคนออกจากห้องน้ำยัง
ตอนนี้สาวๆเพิ่งเดินไม่คนละคน
ไปถ่ายคนอื่นโดน
มาถ่ายให้พี่นกต่อ เอามาละแพนออกมาทีละ
ตอนนี้สาวๆออกมาหนึ่งนี่ลูกทัวร์คนที่หนึ่ง เดินออกมาแล้วอีขาวลูกทัวร์คนที่สองและสามอีสุวิมลกับสุนิชา
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ขอขอบคุณทุกท่าน ฮะ กล่าวขอบคุณจบทริปแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
ทุกช็อตตอนนี้เราจะลงไปเช็คอินแล้วด่านสุดท้ายก่อนฮ่องกง
มา อ้าไว้ก่อนเนี่ย
นี่อะไรลิฟต์เข้ามาลิฟต์โอ้โหนี่เรา inside มากนะเนี่ย
ถอยก็ไปดิ
ตอนนี้จะเดินลงไปชั้นล่าง
ลิฟต์ใหญ่มากเลย
ไป นั่งรถไฟ
ใหญ่
transfer จาก
เหมือนอะไรมันหนีบหัว
ตัวเช็คอินไปที่สนามบิน
ยิสุเป็นไงคะ
อันนี้อัน
โอเค
โอเค
โอ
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 โอไหม
โอ
ชนิชาโอไหม
โอ
โอ โอไหมโอ
นี่ทางนี้
ไปออกเปิดทางนู้นไง
ทางนี้มา
เอาไปอีก
กรุณาออกอีกช่องหนึ่งค่ะ
ไหน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ชั้นสามเหรอจ้า
ครับครับ
เข้าช่องนี้ออกช่องนั้นนะงง
มี departure
ไม่โอเลย
ไหน
ถ่ายไปเรื่อยๆเลย departure
เฮ้ยก็ให้ถ่ายว่าทะลึ่งแกเดี๋ยวฉันโดนจับอยู่ตมตรงนี้
ได้ จับแล้วก็อยู่ต่อไปก่อนแล้วกัน
ไอ้บ้า
เนี่ยเดิน custom แล้วตมเช็คเอาเอ้ยต้องกรอกใบแล้วป่ะไม่ต้องเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปกรอบบนเครื่อง
เฮ้ยขาออกต้องกรอกดิ
เอ๊ะจอนเราต้องกรอกก็ป่ะไม่มันมีพี่น้องเนี่ยทำงง เฮ้ยเราต้องกรอกใบฮ่องกงออกป่ะ
มันจะมีใบที่เราเลยออกค่ะตม
เออ
อ๋อ
พี่น้องนี่ทำงงอีกแล้ว
ฝึกไว้ฝึกไว้จะได้พาทัวร์อะไร
ไม่เอาแล้ว
ไม่เดินในบอสทีเดียวมันงง
อะไรทุกวันกลับมานะพอเปิดประตูปุ๊บมันลุงนกไปใกล้ๆโดนทุกวัน
นี่มันบอกแก
เก็ตแล้ว
ครับ
ตอนนี้จะนั่งรถไฟแล้วรถไฟฟ้า
แล้วไงมายักคิ้ว
จากจุดเช็คอินไปเตรียมขึ้น เครื่องบิน
อ่ะ
gate ไหน
เดี๋ยวก่อนนะยังอย่าพึ่ง
ขจรศักดิ์วิ่งหา gate อยู่ตอนนี้
เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นเพราะเราเช็คอินล่วงหน้า
อัน นี้คือปลาเค็มมิสุ
กับเสื้อ 6,800
เข็มไม่มีเสื้อฝากโอ้ย
ปลาเค็มเก็บไปแล้ว
คุณพูดอย่างนั้นได้ปลาเค็มเก็บไปแล้วบอกเขาดิ
ทำบุญเอาปลาเค็มจาก
ฝากอีขาว
ปลาเค็มปล่อยทะเลแล้ว
มาเก๊ากับจะเอาไปปล่อยที่ปล่อยบ่อปลาที่บ้าน
ปล่อยทะเลปลาคาร์ฟดิ้นกระเดว
ไม่จะเอาปลาเค็มจากมาเก๊าไปปล่อยที่บ้านเดี๋ยวดูรถวิ่งกัน
จบแล้วนะ
นี่เอาปลาเค็มลงไปปลาคาร์ฟดิ้นกระเดวกระเดว
ได้ไหม ขึ้นยัง
ไม่ต้องถามพี่สุว่าทำไมปลาเค็มมาเก๊ามีอะไรต้องเอากลับไปด้วยเนี่ย
มีปลาแปลกปลอม เฮ้ย
มีแคลเซียมสูง
โอ้ย
แคลเซียมสูง
ยังไงมันต้องเข้าไปตรงนั้นอยู่ดีอะคุณ
ให้ไปก่อนที่ตอนเข้าไปถ่ายอีกที
อ่ะ
ถ่ายกับจอห์นสั่งหน่อยไปถามว่าจอห์นสั่งที่ gate ไหน
ไปเองอะ
ลูกทัวร์ โอ้โหเสื้อแดงอย่าเสื้อสวยลูกทัวร์
นิ่งๆอย่าซนนะคะ
เสื้อสวยเสื้ออะไรวะซินี่อ่ะ
แน่นอน
เดี๋ยวถึงกรุงเทพจะถอดเสื้อออกโชว์
อ้าพุงให้ดู
อ้าวผม
ด้านนู้นครับด้าน
เดี๋ยวจะเป็นลม
เฮีย ทำไมไปด้านนู้นอ่ะมันก็เหมือนกันนะด้านมันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวอีก5 นาทีเอง
อ่ะ
เราจะขึ้นแล้วขึ้นรถไฟ
ไปได้แล้ว
ประตูงับพอดีครับ
เดี๋ยวมันงับฉัน ลึ่งชิเบง
ที่นั่งได้ฮะ
อันนี้ไปจากแค่นี้เองนิดเดียวไป gate ไหนอ่ะของเราต้องดู gate ด้วยดิ
41
ของเรา gate ไหนนะ
41
41ต้องไปอีกสิ นี่ terminal ไหน33ถึง80
ทางนะ
ขอยัง
โอเค
มันจะเช็คมันแค่
เดี๋ยวดูรถวิ่งหน่อยดิเลย
สาวๆนั่งเด็กๆยืน
อันนี้ดูข้างหลังได้หน่อยถ่ายข้างหลัง
อ่ะพี่นกจัดการถ่าย
เนี่ยข้างหลัง
สาวๆสาว
สาวๆโอ้โห
สาวๆนั่ง เด็กๆยืน มีตัวยืนเด็ก
เนี่ยมันวิ่งแล้วเดี๋ยวหงาย
ของเราไม่ได้ทำคนละอาคารแบบนี้ก็เลยนั่นไง
จริง
ก็เลยไม่ได้ใหญ่เท่านี้ นี่มันเฉพาะ
เอา
นี่
อาคารเช็ค
วิ่งดีวะ
เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะเพราะธรรมดาจะไม่เห็นเลยละคนมันจะแน่นมาก
อิน
นี่คือมาไม่มีคนเลย
นี่เราจะไปตัวสนามบินนะ เมื่อกี้แค่เช็คอิน
นี่เรานำหัวหน้า นำริ้วเลย
เดี๋ยววันดูเหมือนเวียนหัวอีกถอยหลัง
ยังอ้วกอีก ยังนอนเลยยังไปสะดือมา
แปะสะดืออยู่เขาบอกมั่นใจได้ถ้าเธอยังแปะสะดืออยู่ยังใช้ได้ถึงวันเครื่องใช่ไหม คุณภาพไหมพาสเตอร์
พาสเตอร์
กำลังจะไป
ยี่ห้อคุณจู
ยี่ห้อคุณจูก็บอกได้อีกหน่อยจะทำไม่นั่นแหละ
ที่สุวรรณภูมิมันแน่นไงตอนนี้เขาก็อยากขยายเหมือนกันแต่
คือเราจะต้องเช็คอินก่อนแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ terminal gate ที่
41
41
เกต41